ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง พลุยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับยังมีชุดใหญ่อีกหนึ่งชุดนะครับ ยังไม่หมดนะครับยังมีชุดใหญ่อีกหนึ่งชุดนะครับ ทำใจไว้นิดนึงนะครับใครที่มีโรคประจำตัวนะครับเดี๋ยวคอยชมนะครับพลุชุดใหญ่นะครับ
เดี๋ยวชุดใหญ่จะขึ้นไปบน โอ้สวย อลังการ เฮ้ยนี่ต่ำ ฮัลโหล โอ้สวย โอ้ โอ้โห อลังการ ใหญ่ใหญ่ โอ้ สาม หมดหมด โอ้ โอ้ยเมื่อยคอแล้ว โอ้ แล้วไปแล้ว โอ้โห ตุ้ม เหลือยังเหลือเยอะ เมื่อยเมื่อยแล้ว เอา โอ้ นี่นี่อันใหญ่เนอะอันใหญ่ ไม่ใช่ โอ้ หมด หมดแล้ว
มอบกระดูกครับขอเชิญเจ้าภาพทั้งห้าท่าน